เรื่องเล่าเรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่สมมุติ ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเสียหายแก่ผู้คนสถานที่หรือสิ่งอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และก็ขอให้สนุกกับเรื่องที่จะรับฟังนะครับผม สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องเสาเล่าเรื่องครับ วันนี้ช่องเสาเล่าเรื่องของเราก็จะมาเล่าโดยชื่อเรื่องของของเราวันนี้ก็คือ พระนอนกินเณร บาปของเด็กเกเร ไปฟังกันครับ มีอยู่วัดแห่งหนึ่ง บนยอดเขาที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำยามค่ำคืน วัดที่ว่ากันนี้ได้เคยใช้ขังผีมาก่อนในอดีต และจุดที่เงียบที่สุดของวัดนี้ก็คือบริเวณของพระนอนองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่กลางลานนั่นเอง เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องของเด็กเกเรทั้งหมดสามคน ที่ในชีวิตนี้ พวกเขาคิดว่าไม่มีใครสั่งสอนพวกเขาได้ แต่พวกเขาคงลืมไปว่าการสั่งสอนนั้นไม่ได้เกิดแค่การกระทำหรือคำพูด แต่มาจากกรรมที่พวกเขาได้เคยทำไว้ และกรรมบางอย่างไม่ได้จำเป็นต้องรอชาติหน้า บอลหนึ่งและแมน เด็กเกเรจากต่างชุมชน คนละปัญหาแต่ใจเหมือนกัน นั่นก็คือ ติดนิสัยกร่างก้าวร้าวและชอบเอาชนะ พวกเขาถูกส่งมาบวชที่วัดแห่งนี้ในช่วงปิดเทอมกลางปี โดยคำสั่งของทางครอบครัวและทางอำเภอ เพราะว่าการกระทำของพวกเขานั้นยากเกินที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยยอมรับได้ วัดที่ส่งมานี้จะเรียกได้ว่าเป็นวัดร้างก็ได้ เพราะว่ามีแค่หลวงตาท่านหนึ่งกับเด็กวัดแก่ๆอีกคน วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง เวลาที่ต้องเดินขึ้นไปเนี่ย ต้องเดินเกือบเป็นชั่วโมงที่จะขึ้นไปถึงเลย โดยตามทางก็จะมีเสาไฟเนี่ยห่างเป็นระยะระยะ บางต้นก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่สิ่งที่เด่นที่สุดของวัดนี้เลยก็คือ พระนอนองค์ใหญ่สีทองเก่าๆที่ตั้งอยู่กลางลาน หลายส่วนของพระองค์นี้ถูกลอกออกจนเห็นเนื้อปูน สีดำน้ำตาลเหมือนรอยไหม้ และเด็กทั้งสามก็เดินขึ้นมาถึงที่วัดแห่งนี้ ก็ไปพบกับหลวงตาที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ หลวงตาที่เห็นเด็กทั้งสามก็รู้ได้เลยว่าเด็กทั้งสามเป็นเด็กที่ดูท่าจะเกเรแล้วก็ไม่เชื่อฟัง ก็เลยเตือนกับเด็กไว้ก่อนเลยว่า อย่าเล่นแถวพระนอนยามค่ำ และอย่าลบหลู่เด็ดขาด เด็กทั้งสามก็ได้แต่หัวเราะ เพราะว่า โอ๊ย หลวงตา พระนอนอะไรล่ะครับ น่ากลัวที่ไหน ก็แค่พระพุทธรูปที่อยู่ตรงนั้นน่ะ จะทำอะไรพวกผมได้ โอ้ย หลวงตานี่หัวโบราณจังเลยนะครับ เชื่อเรื่องโบราณโบราณอย่างนี้ด้วย และในวันหนึ่ง เด็กทั้งสามก็ได้ไปตักน้ำที่อยู่บริเวณด้านล่างของเขาขึ้นมา บอนก็พูดกับเพื่อนว่า โอ้ย แม่งโคตรเหนื่อยเลย นี่มันขึ้นเขาไปไปที่วัดหรือแม่งขึ้นเขาลูกช้างวะแม่ง โอ้ย หนึ่งก็พูดแทรกขึ้นมาอย่างขับขันว่า โอ้ย ถ้ามึงเห็นพระนอนองค์ใหญ่นั่นไหม นั้นน่ะก็แปลว่ามึงจะถึงแล้วไง แม่งพระอะไรไม่รู้ ตัวก็ยังใหญ่ และยังยาว ยาวเหมือนงูอีก โห ไม่เด่นได้ไงวะ แมนก็พูดหลังจากที่หนึ่งพูดจบว่า เฮ้ย เบาเสียงลงหน่อยดิ เดี๋ยวก็โดนหลวงตาดุอีกหรอก แม่ง ถ้ามันมีของขึ้นมา แล้วพวกมึงจะทำยังไงวะ บอลก็พูดกับแมนว่า อะไรของมึง มึงกลัวเหรอ ไอ้แมน ถ้ามึงกลัวนะ มึงก็บวชอยู่แต่ในกุฏิเถอะ ในช่วงแรก เด็กทั้งสามไม่ได้สนใจคำเตือนของหลวงตาแม้แต่น้อย กลางวันก็วิ่งเล่นส่งเสียงดัง ทำเสียงล้อเลียนบทสวด บางครั้งถึงขั้นปีนไปเล่นบนพระนอน ถ่ายรูปกันหัวเราะคิกคัก ใส่ฟิลเตอร์ตลกตลกตลกลงโซเชียล และเมื่อพระอาทิตย์ตก หลวงตาก็จะปิดวัดเงียบเหมือนไม่มีใครอยู่เลย แต่เด็กพวกนั้นกลับคิดว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรอก คืนหนึ่ง พวกเขาเอาขนม น้ำหวาน ไฟฉาย และก็ไปเล่นบริเวณของพระนอน ทั้งสามปีนขึ้นไปเล่นบนพระนอน บอลก็พูดกับเพื่อนขึ้นว่า คืนนี้ก็พิสูจน์กันไปเลย ถ้าพระนอนแม่งมีของอยู่นะเว้ย พรุ่งนี้ก็ไม่มีพวกเราแล้วโว้ย ระหว่างที่เด็กทั้งสามเล่นไปนอนเล่นไปได้สักพัก ตอนนี้ก็อยู่ช่วงในเวลาสักเกือบราวเที่ยงคืนได้แล้ว หนึ่งก็พูดกับเพื่อนว่า เอ้าจริงนะ ถ้าแม่งมีอะไรน่ากลัวกับพระนะเว้ย โอ้ย กูจะวิ่งวนรอบเขาขึ้นลงขึ้นลงไปสิบรอบเลย แม่ง <laughs> เอ้ยพวกมึง เดี๋ยวกูไปฉี่ก่อนนะเว้ย เออเดี๋ยวกูมา หลังจากที่หนึ่งพูดจบ หนึ่งก็กระโดดลงไปที่ข้างล่าง บอลก็พูดกับแมนว่า เออ ถ้ากูกินเสร็จนะเว้ย เดี๋ยวกูจะนอนแม่งตรงนี้เลย นอนเย็นเช้าเลย ดูซิแม่งจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า กูก็อยากรู้จริงๆ เนี่ยนะ นอนบนพระนอนเนี่ย แม่งก็เหมือนนอนบนกองเงินกองทองเลยเว้ย แมนด้วยที่ตัวเองรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆทะแม่งทะแม่ง ก็พูดกับบอลว่า กูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ว่ะ เออ กูรู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องกู เหมือนที่มึงอะมองกู แต่ไม่ได้มาจากมึง แต่กูว่ามาจากบริเวณเศียรพระอะมึง กูว่าตาพระแม่งขยับปะวะ บอลก็บอกกับเพื่อนว่า เอ้ยเฮ้ย อะไรวะ กลัวอะไรของมึง หลอนอะไรเพื่อน เนี่ยนะ เช้ากูยังไปนอนตรงหูพระได้เลย มึงกลัวอะไร มันไม่มีอะไรหรอกเว้ย หลังจากนั้นก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงถึงสองชั่วโมง แต่หนึ่งก็ยังไม่กลับมา มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากใต้พระนอน แมนด้วยความที่ตัวเองมีความกลัวอยู่แล้ว ก็พูดกับบอลเริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่า บอล กูว่าไอ้หนึ่งแม่งก็หายไปนานแล้วนะเว้ย แม่งไปทำอะไรธุระนานขนาดนั้นวะ แล้วเมื่อกี้อ่ะ มึงได้ยินเหมือนกูปะ เสียงแม่งเป็นเสียงอะไรวะ กูว่ามันก็ไม่มีใครนอกจากพวกเรานะเว้ย บอลด้วยความที่ตัวเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้ว ก็ตอบกับเพื่อนว่า เออ นั่นน่ะดิ เสียงอะไรวะ อย่าเล่นนะมึง ถ้ามึงแกล้งกูอ่ะ กูไม่ตลกด้วยนะ มึงรวมหัวกับไอ้หนึ่งใช่ปะ ไม่ไม่ ตอนนี้กูว่า กูว่าไม่โอเคว่ะเพื่อน ทำไมรู้สึกว่า แม่ง เราไม่ควรอยู่ตรงนี้วะ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็พยายามมองหาว่าเพื่อนของตนนั้นไปไหน แมนหยิบไฟฉายแล้วก็มาส่องบริเวณต่างๆ จนกระทั่งทั้งสองต้องตกใจอีกครั้ง เพราะว่าเห็นรอยจีวรที่ฉีกขาด ดูน่าสยดสยอง แล้วที่จีวรนั้นเหมือนมีคราบเลือดและรอยเลือดติดอยู่ แมนก็บอกไอ้บอลว่า มึงดูนี่ดิ ไฟฉายของไอ้หนึ่ง แล้ว แล้วนี่จีวรมันขาด แล้ว แล้วนั่นเลือดเลือดเปื้อน บอลก็ไม่สามารถตอบกับคำถามสิ่งที่แมนถามได้ แต่ทันใดนั้น ระหว่างที่แมนกำลังจ้องบอลอยู่ เขาก็ต้องตกใจสุดขีดอีกครั้ง เพราะว่า พระนอนที่ควรจะหลับตาอยู่นั้น ในตอนนี้ได้ลืมตาข้างหนึ่งมามองพวกเขาโดยตรง แมนในตอนนี้เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ชี้ไปทางที่เห็นนั้น แล้วก็พูดกับบอลว่า บอล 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 มึงดูนั่นดิ ตาพระ มันลืมอยู่ มันมองพวกเราอยู่ กูไม่ไหวแล้ว กูจะไปแล้ว บอลด้วยความที่ตัวเองก็กลัวเหมือนกัน ในตอนนี้เขาขาดสติเป็นอย่างมาก เขาไม่สนใครแล้ว ตอนนี้เขาได้กระโดดลงไปข้างล่าง แต่ทันใดนั้นที่บอลกระโดดลงไป เขาไม่ได้ตกไปที่พื้น แต่เหมือนตกไปที่รอยแยกบางอย่างที่อยู่ตรงพระนอน ทันใดนั้น แมนก็เห็นว่า ตรงใต้พระนอนนั้น มีรอยบางอย่าง ในตอนนี้จากรอยเล็กๆที่เขาเห็นในตอนแรก ตอนนี้มันได้กลายเป็นทางแยกขนาดใหญ่ พอที่คนเนี่ยจะตกลงไปได้เลย ซึ่งข้างใต้นั้น มีทั้งเสียงที่น่าหวาดกลัว และแสงสีแดงลอยออกมาจากร่องนั้น ในตอนนี้เขาได้เห็นบอลที่ตะเกียกตะกาย พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ก็เหมือนมีมือบางอย่างจับเขาลงไปเรื่อยๆ บอลก็พูดกับเพื่อนข้างบนว่า ไอ้แมน ไอ้แมน มึงช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย แต่ทันใดนั้น หลังจากที่บอลพูดจบ แมนยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เขาดันเหมือนถูกผลักตกลงมาจากบนพระนอนเหมือนกัน หลังจากทั้งสองได้ตกลงไปที่ร่องนั้นแล้ว รอยนี้ก็ค่อยปิดตัวลง ช้าๆ ช้าๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังและดังขึ้น จนสุดท้ายรอยนี้ก็ปิดสนิท ทุกอย่างกลับไปเงียบดังเดิม รุ่งเช้าต่อมา หลวงตาตื่นขึ้นมา ก็ไม่พบเด็กทั้งสาม และรอยเท้าของพวกเขาจบลงที่บริเวณของพระนอน บริเวณรอบๆพระนอนมีรอยเลือดจางๆ และจากนั้นหลวงตาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า จงสำนึกอยู่ใต้ท้องข้าตลอดไปเถอะ ตั้งแต่นั้นมา หลวงตาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ได้ใช้ผ้ายันต์สีแดงมาพันรอบฐานพระเอาไว้ ได้เขียนไว้ว่า ห้ามเข้าใกล้ พระนอนหลังพระอาทิตย์ตก ห้ามพูดลบหลู่ และห้ามขึ้นไปเล่นบนพระนอนเด็ดขาด ไม่มีใครได้เห็นเด็กพวกนั้นอีกเลย ญาติที่มาหาก็ต้องร้องไห้กลับไปทุกครั้ง พร้อมกับคำว่า เด็กมันหนีไปแล้ว แต่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณเขาลูกนั้นก็จะรู้กันดีว่า ที่แห่งนี้เป็นที่ที่น่ากลัวอย่างมาก เพราะว่าบริเวณที่ได้เคยใช้ขังผีมานั้น นั่นก็คือบริเวณที่พระนอนได้ประดิษฐานอยู่นั่นเอง อย่าขึ้นมา หนาว มืด มันไม่ออก อ้า มันยังหิว มันยังไม่พอ อย่ามาเข้าใกล้พระนอน บาปไม่เคยลืมใคร บางครั้งมันมาในรูปของพระพุทธรูปที่ไม่ได้หลับอย่างสงบ และสิ่งที่อยู่ใต้ของพระพุทธรูปก็ไม่ได้สงบเช่นกัน แต่กำลังรอเหยื่อรายต่อไปในความมืด เรื่องเล่าในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ กราบขอบคุณครับผม และก็ถ้าอยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆ มาฟังเรื่องหลอนๆในคืนต่อไป และก็ใครอยากฟังแนวไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม สวัสดีครับ